สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับน้องมินรถมือสองฟรีดาวนะคะ วันนี้ก็จะพามาดู Pajero นะคะทุกคนเข้ามาใหม่ๆเลยคันนี้นะคะ เป็น Pajero ปี สิบเอ็ด นะคะ สองจุดห้า จี ที นะคะ สวยๆเลยอ่ะ ราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นจ้า เดี๋ยวมาชมตัวรถกันเลยนะคะ ไฟหน้าเนาะจะได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์หลอดลูกแก้วนะคะ ในส่วนของไฟตัดหมอกตัวรถมีให้เรียบร้อยนะคะ กระจังหน้าได้เป็นสีโครเมียมนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ โลโก้ Mitsubishi สวยงามชัดเจนนะคะ อยู่ตรงกลางเลยนะคะ ไฟอีกฝั่งนะคะ ไม่แตกไม่ชำรุดนะคะ ที่ล้างตาไฟก็ใช้งานได้ปกตินะคะ ในส่วนของด้านข้างเนาะตัวรถแต่งซุ้มล้อมาทั้งสี่ล้อเลยนะคะ อ่ะมาดูกันในส่วนของแม็กและยาง ยางนะคะ ลูกค้าจะได้เป็นยางมิชลินนะคะ ตัวแม็กก็แม็ก Mitsubishi Pajero นะคะ แม็กนะคะ หัวน็อตหกรูได้แม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ ซีรีส์ยาง สองหกห้า นะคะ สองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะคะ สวยๆเลย อ่ะ นี่นะคะ ถ่ายกันให้ดูชัดๆแบบนี้เลย ตัวยางได้ยางปี สิบเก้า นะคะ มิชลินเลยนะคะทุกคน ในส่วนของด้านหน้านะคะถ่ายให้เห็นกันชัดๆแบบนี้นะคะ ไฟกระพริบแก้มข้างมีให้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันส่วนด้านข้างตัวรถนะคะทุกคน ในส่วนของด้านข้างตัวรถนะคะ ตัวรถสีขาวนะ ด้านข้างนะคะ สวยมากๆนะคะ ทุกคนรถขาวแม็กดำรู้สึกว่ามันแบบมันมันมันสวยนะคะ มันเข้ากันค่อนข้างมีสไตล์นะ บันไดข้างนะคะ ก็เดิมๆกับตัวรถเลยนะ กระจกข้างนะคะ ปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ ฝังไฟเลี้ยวมาให้เลยในตัว อ่ะสวยๆ มือจับประตูสีโครเมียมนะคะ มาดูกันในส่วนของภายในรถคันนี้นะคะ ภายในรถเนาะก็จะได้เป็นภายในสีเบจนะคะ ภายในสีเบจเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะคะ ทุกคนเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าให้เลยคันนี้ คอนโซลด้านหน้านะคะ สีดำสวยนะคะ ตัวรถไม่มีตำหนินะ ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ตัวแอร์ได้แอร์มือหมุนนะคะ ทุกคนอ่ะเดี๋ยวจะสตาร์ทให้ได้ชมเลขไมล์กัน รถคันนี้นะคะ เป็นรถปี สิบเอ็ด นะคะ ไมล์ใช้งานอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพันแปดร้อยเก้าสิบห้า กิโลนะคะ สวยๆเลยไมล์แสนเจ็ดนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ อ่าหัวเกียร์ สวยงามเกียร์ออโต้ไม่แตกไม่ชำรุดนะคะทุกคน นี่เลย อ่า สวยๆถ่ายกันให้ดูชัดๆแบบนี้กุญแจนะ ได้กุญแจระบบมือหมุนนะคะ บิดหมุนนะคะทุกคน ฝ้าเพดานนะคะ สวยงามนะ นี่เลย ถ่ายกันให้ดูชัดๆ อันนี้เป็นเงานะคะ ทุกคน อันนี้คือเงานะ ไม่ได้เลอะนะคะ เงาเงา อ่ะ ที่บังแดดนะคะ ใช้งานได้ปกติกระจกไม่มีแตกนะคะ แผงประตูนะ ดูหัวน็อตกันก่อนเลย หัวน็อตแผงประตูสวยๆนะคะ ประตูเดิมไม่มีการไขงัดแงะนะคะ นี่เลย ประตูด้านข้างสวยงามนะจ๊ะ มีที่ใส่ iPad ได้นะคะ วางของกินได้ขวดน้ำได้นะคะทุกคน ปุ่มปรับกระจกนะคะ สวยๆ คันนี้บอดี้เดิมๆเลย ขอเสียบกุญแจไว้เดี๋ยวหาย มาดูด้านหลังกัน ที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังนะคะ กว้างๆเลยนะคะ ทุกคนปาเจโร่รถเจ็ดที่นั่งนะคะ เอส ยู วี เจ็ดที่นั่งนะคะ ใหญ่ๆเลยกระเป๋าจิงโจ้มีให้หนึ่งฝั่งอำนวยความสะดวกนะคะ อ่ะ เบาะหนังสีเบจนะคะ มีพนักพักแขนให้นะคะ นั่งไกลๆไม่เมื่อยแน่นอน พนักพักแขนมีให้นะคะ รถคันนี้เนาะก็ราคาอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ซุ้มล้อนะคะ แต่งโป่งล้อให้แม็กขอบ สิบเจ็ด สีดำแบบนี้นะคะ ยางมิชลินเลย มาดูกันในส่วนของด้านท้ายนะคะ ไฟท้ายนะได้เป็นไฟท้ายหลอดไส้นะคะ สวยๆ ด้านหลังเนาะก็จะแต่งเป็นแบบ ท่อคู่ปะ อ๋อไม่ใช่ท่อนะคะ แต่งแต่งเป็นเหมือนท่อนะคะ แต่ท่ออยู่ข้างล่างนะคะทุกคน กล้องมองหลังมีให้นะคะ ช่วยในการถอยจอดได้ดีมากๆ โลโก้ Mitsubishi Pajero นะคะ เดิมๆเลย อ่ะดูกันในส่วนของภายในตัวรถนะคะ ภายในตัวรถรถเจ็ดที่นั่งนะคะ จุกๆเลยเหมาะกับการใช้ในครอบครัวนะคะ นั่งได้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ หัวน็อตเม็ดอาร์คเรียงสวยนะคะ เดิมๆนี่ ไม่มีการไขงัดแงะฝาท้ายระบบโชคอัพเดิมๆนะคะ ตัวเบาะเนาะสามารถพับได้นะคะ ทุกคนถ้าต้องการพื้นที่ในการวางของลูกค้าสามารถพับได้เลยอ่ะ สวยงาม ซุ้มล้อสี่ล้อนะคะ เดิมๆสวยงามไม่มีรอยขูดขีดนะคะ ตัวรถไม่มีตำหนินะคะ ทุกคน อ่ะนี่เลย รถปี สิบเอ็ด นะคะ ตัว สองจุดห้า จี ที เนาะราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สนใจทักได้เลยนะคะ สดผ่อนเทิร์นได้หมดนะ สดผ่อนหรือเทิร์นได้หมดเลย มีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านนะคะ ถ่ายการชัดๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าสนใจอยากเข้ามาดูรถตัวจริง โทรหามินได้เลย โทรนัดได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สาม เก้า เจ็ด หก ห้า ห้า นะคะ เบอร์อยู่ในคลิปเลยนะคะ สามารถแอดไลน์มินได้นะคะ กดไปที่ description นะคะ มีลิงก์ไลน์ของมินอยู่ สามารถกดลิงก์ไลน์ได้เลยนะคะ กดลิงก์ไลน์แอดลิงก์มินได้เลย อ่ะ สวยงามนะคะ ตัวรถเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวไปชมห้องเครื่องกันต่อเลยค่ะ เรามาชมกันต่อนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ นี่เลย เริ่มกันที่หัวน็อตนะคะ อย่างเช่นเคย หัวน็อตสวยงามนะคะทุกคน ไม่เคยไขงัดแงะเนาะ ตัวรถก็ฝากระโปรงเดิมนะคะ บอดี้เดิมเลยนะ คานหน้านะคะ นี่หัวน็อตเรียงสวยๆแบบนี้แน่นตึ๊บเลยนะคะ อ่ะ ถ่ายกันให้ดูใกล้ๆให้พี่ๆได้พิจารณากันนะคะ ถ่ายทุกเม็ด อ่ะ แผ่นเพจนะคะ อยู่ตรงนี้เนาะ แผ่นเพจมอกนะคะ ทุกคน สวยๆ อ๋อ อันนั้นมอก ตาไม่ดีขออภัยนะคะ <laughs> ตัวรถนะคะก็จะได้เป็นเครื่อง Mitsubishi Common Rail ดี ไอ ดี นะคะ เป็น สองจุดห้า จี ที นะคะทุกคน อ่ะ ต้องขอฝากรถคันนี้ให้พี่ๆได้พิจารณากันด้วยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝาก รถคันนี้ไว้ด้วยนะคะ สนใจโทรได้เลยนะดูตัวจริงได้เลยนะคะ สภาพดีๆเดิมๆเลย หาใช้ในครอบครัวทักมินมาได้เลยนะคะ ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ถูกใจใช้เงินจองเพียง หนึ่งพัน บาทนะคะ อย่าลืมกดติดตามมินด้วยนะ ไปสู่ สามพัน Subscribe ด้วยกันค่ะ